ต้องปลูกบ้านถัดจากรั้ว2 เมตร นี่2 เมตร
ถมเสร็จแล้วค่ะทุกคน และแล้วก็เสร็จสักที นานมากนะคะ หลายเดือน นี่ค่ะ ถมสูงกว่าฝาท่อ 50 เซน จริงๆอยากถมสูงกว่าฝาท่อประมาณเมตรหนึ่งนะคะ แต่ว่าตังมีแค่นี้ค่ะ บอกกันตรงๆ ก็ได้นี้ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะดูลึกๆหน่อย เพราะว่าจริงๆมันเป็นแอ่งลงไป จริงๆถมไปก็ประมาณเมตรกว่า แต่พอถมเสร็จแล้วมันก็เหมือนอย่างนี้ จากวันนั้นนะคะที่ป่าทึบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโล่งๆอย่างนี้นะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว อากาศเย็นสบายดีค่ะ เมื่อกี้เดินไปตรงมุมนู้นตกใจนะคะ มีตัวเฮ่วิ่งจุดๆๆอยู่ สงสัยเราต้องอยู่กับธรรมชาติ มีตัวเฮ่ก็ยังดีค่ะ ถ้าก็มีงูนี่ก็จะไม่ไหว นี่เลี้ยงไก่สงสัยจะต้องระวัง เพราะเดี๋ยวจะมีตัวอะไรมากินไก่ของเรา อากง ถมดินเสร็จแล้ว อยากให้มาดูจังเลย หายไวๆนะ